วัยรุ่นสองมือปรบมือหน่อยเว้ย วันนี้ใครเพิ่งอกหักมาบ้างขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ อกหักยังไม่ตายนะครับผมแค่ความโสดกลับมาหาอีกครั้งเดียวเท่านั้นเอง เย้ กับคนที่มันหมดใจเริ่มหมดเวลาก็ไปจะเศร้ากันไปทำไมมันไม่ได้มีใครตายเคยใช้ชีวิตแบบไหนก็ทำมันไปแบบนั้นเพราะความรู้สึกของเราตอนนี้นั้นมันไม่ต่างกันไม่ได้ว่าจากเดิมพอได้กันแล้วก็ต่างก็ต่างมันมีใครมีแล้วก็ต่างก็ต่างเดินจะไปทะเลไปไหนกันเลยเชิญแก้วนี้รักหรือแต่จะเมามันก็ไม่แปลกจะคุยค่อยคุยตอนเช้าตอนที่เมาก็แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้งไม่มีก็คงไม่ตายเพราะฉันเชื่อว่าอย่างนั้นฉลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดี เราเริ่มในวันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคยก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้งถ้าคนมารักจริงคงไม่ทิ้งไม่อย่างนั้นจะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกันเราโสดแต่ฉันยังดีรอให้ใจคนที่ดี ต้องมีสักวัน
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับเราอีกเช่นเคยนะครับ กับทีมช่าง พี ทู Car Audio อมตะนครชลบุรีนะครับ วันนี้เป็นชุดอัปเกรดนะครับ ชุดอัปเกรด bass box นะครับ ก็ เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนเบาะนิดนึงนะครับ เพื่อให้ดูตัว bass box นะครับ ติดตั้งไว้ ที่ตำแหน่งใต้เบาะนะครับ นะครับ ก็ นี่ครับ ตัว bass box ติด ตั้งซ่อนไว้ที่ ใต้เบาะนะครับ เรียกว่าเป็น bass box ขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้สิบนิ้วเลยนะครับ แต่ว่า ยังอยู่ในอาณาเขตของขาเบาะนะครับ ก็ ยังไม่เกะกะนะครับ ยังนั่งได้สบาย แล้วก็ได้เบสที่เรียกว่า ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ ฟังกันมันๆนะครับ เรียกว่าถูกใจวัยรุ่นกันเลยนะครับ ชุดนี้ โปรโมชั่นนี้นะครับ ราคาแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมติดตั้ง นะครับ ติดตั้งให้เสร็จเลย ติดตั้งอย่างดี มาตรฐานความปลอดภัยขั้นสูงเลยนะครับ มีการร้อยท่อสายไฟให้อย่างดีเลยนะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาท ติดตั้งเสร็จพร้อมฟังเลย นะครับ ได้ลำโพงตัว เสียงกลางทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ เป็น Boswick แล้วก็ เสียงแหลมนะครับ หรือ tweeter เนี่ยทั้งหมด สี่ ตัวเหมือนกันนะครับ เป็น Boswick เช่นกันนะครับ ก็คือใส่ลงตำแหน่งเดิมของประตูแบบนี้นะครับ ลงที่เดิมได้เลย นะครับ ไม่ต้องตัดเจาะตัวรถนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ลงที่เดิมเช่นกันนะครับ อยู่ที่แผงด้านบน นะครับ ติดตั้งแล้วก็ รถยังคงเดิมนะครับ bass box ก็ไม่เกะกะนะครับ รถยังคงเดิมเพิ่มเติมคือเสียงดีนะครับ ฟังเพลงได้เรียกว่าสนุกสนานนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยน เพลงอื่นดูนะครับ นะครับ เปิดจากจอ Android นะครับ ตัวนี้ ตัวลำโพงของ Boswick ตัวนี้ไม่กินวัตต์นะครับ เลยเรียกว่าขับจากเครื่องเล่น นะครับ จาก Head Unit เนี่ย ได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ตัว Power Amp เพิ่มนะครับ ลองฟังเสียงดูครับ แล้วก็ยังสามารถเพิ่มลด เสียงเบสได้ด้วยนะครับ คือมีตัว Volume นะครับ
ภาพเธอยืนโบกมืออยู่อีกฝั่งถนนยัง
ลด นะฮะลดเสียงเบสได้
จำวันที่อำลา
ลดเพิ่มดังเบาตัว sub box bass box ได้
เธอ บอกแก้มบนว่าห่มผ้าให้หนาหนาเวลาที่อากาศหนาวกี่วันแล้วหนาว
นะฮะ เนี่ยถ้าชอบเสียงเบสน้อยหน่อยก็เบาลง
เวลา คิดถึง ทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนอ วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนะ ฉันพอวงฟ้าและวันดาว
แล้วก็เบสนี่ก็หึมเลยนะครับ
ช่วยดูแลเธอที อาการเริ่มเปลี่ยนไปคิดถึงวันที่พิงไฟในช่วงเวลาเช้า สัญญากับสายลมหนาวจะเอาความฝันไปวางไว้บนตักเธอกี่วันแล้วหนอ เวลาคิดถึงทุกครา
จะฟังเพลง แนวที่เรียกว่าฟังสบายๆนะครับ เพลงอะคูสติกกีตาร์ตัวเดียว นะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับ ตัว อัปเกรดชุดนี้นะครับ เสียงดีมากเลยนะครับ ชัดใสรายละเอียดดีนะครับ จะฟังเพลงมันๆก็สนุกนะครับ นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นชุดที่ราคาไม่แพงนะครับ กับงานติดตั้งระดับนี้นะครับ กับราคานี้เลยนะครับ ราคาไม่แพงแล้วก็ได้เสียงที่เรียกว่าเต็มอิ่มนะฮะ รถไม่เสียเมียไม่บ่นครับชุดนี้นะครับ ไม่ต้องตัดเจาะเลยนะครับ เหมาะมากนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาชุดเครื่องเสียงนะสำหรับ ฟังในรถสบายๆสักชุดหนึ่งนะครับ ไม่อยากเพิ่มเติมอะไรให้เยอะแยะนะครับ ติดตั้ง ลงตำแหน่งเดิม ไม่เสียรถนะครับ แต่ได้เสียงที่เรียกว่า ลำโพงเดิมๆกับโรงงานมาเนี่ยให้ไม่ได้แน่นอนนะครับ ในราคาไม่ถึงหมื่นบาท ยังไงสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ พี ทู Car Audio อมตะนครชลบุรีเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ วันนี้สวัสดีครับ